อ่านะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมนะครับกับการประกอบโช้คหน้านะครับของ Honda Super Cub อ่าข้างนี้เป็นกระบอกโช้คข้างหนึ่งนะครับ ข้างซ้ายนะครับที่กระบอกมันคด แล้วก็ตอนนี้คือครูให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปเบิกมาใหม่นะครับ ส่วนแกนโช้คเนี่ยมันของเทียมมันขายเป็นคู่นะคือเราจะเปลี่ยนให้ให้เจ้าของรถเขาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ครูมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยนะอันนี้คือกระบอกเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เวลาประกอบนะครับขั้นแรกเลยนะครับก็คือให้เราใส่แหวนรองนะครับ ถ้าเป็นรถสมัยก่อนโดยส่วนใหญ่นะครูใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่มีแหวนรองนะครับ ก็คือเอาซีลใส่เลย แต่รุ่นนี้มันมีแหวนรองเดี๋ยวเผื่อท่านลืมนะครับอ่าครูก็แหวนรองใส่นะหลังจากใส่แหวนรองเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นซีลที่เบิกมาจากทางศูนย์นะครับ จะมาทั้งซีลพร้อมกับยางกันฝุ่นนะจะมาเป็นชุดอย่างนี้อ่าครูก็นะครับเอาซีลตัวใหม่มา เนื่องจากมันเป็นยางนะครับ แล้วจะให้มันประกอบได้ง่าย คือครูจะเอาจระบีเนี่ยทาที่ขอบซีลบางๆ หรือคุณจะทาที่ขอบกระบอกโช้คก็ได้บางๆนะครับ เวลาใส่เอาด้านที่เป็นยี่ห้อ เป็นเบอร์ซีล เป็นขนาดซีลไว้ทางด้านบนอย่างนี้นะครับ คือใส่ลักษณะอย่างนี้อ่าเดี๋ยวจะใส่ผิดจะเสียตังค์นี่นะฮะใส่อย่างนี้ หลังจากนั้นถ้าเกิดท่านไม่มีเครื่องมือพิเศษ ท่านจะใช้ลูกบล็อกใช้อะไรต่อนะก็คือเรื่องของท่านนะแต่ที่โรงเรียนถ้าติดตามครูมาเนี่ยคือครูจะมีเครื่องมือพิเศษสำหรับใช้ตอกซีลโดยเฉพาะอ่ะครูก็ใช้เครื่องมือพิเศษ เลือกขนาดให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับอ่ะมันจะคล้ายๆปั้นจั่นนะครับอ่านะครับ แค่นี้นะครับซีลก็จะลงไปนั่งที่ปากกระบอกโช้คเรียบร้อยนะครับ หลังจากซีลลงไปนั่งกับแหวนรองเรียบร้อยนะครับอ่าเราก็จะทำอะไรครับใส่ตัวกิ๊บล็อกสักครู่หนึ่งนะครับครูก็จะใส่ตัวกิ๊บล็อกแหวนล็อกแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนที่มันจะลงไปล็อกมันจะมีเสียงดังคลิปนะเขาก็เลยเรียกคลิปล็อกนะครับ แหวนล็อกเดี๋ยวลองฟังเสียงดีๆนะครับอ่าท่านฟังเสียงนะ เนี่ย อ่าเห็นไหมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้คือของเดิมนะไอแหวนล็อกหรือคลิปล็อกเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันไม่ได้ผุ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ยางกันฝุ่น นะส่วนท่านใดจะเรียกเป็นซีลกันฝุ่นก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่นะครับใส่ นะก็วางลงไปที่ปากกระบอก นะครับ เห็นปากกระบอกเปล่าครับเนี่ย นะฮะวางไปที่ปากกระบอกอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ยตบลงไปอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือครูก็จะเอาแกนโช้คลูกสูบโช้คเนี่ยมาทำการใส่ แล้วก็จะขันน็อตนะแล้วก็จะทำการเติมน้ำมันโช้ค นะครับโอเคนะครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะทำการประกอบนะครับลูกสูบโช้คแกนโช้คเข้ากับกระบอกโช้ค ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับลูกสูบโช้ครถ Honda เนี่ยส่วนใหญ่คือเราจะใช้ตัวล็อกลูกสูบเนี่ย นะฮะ แม่ถ่ายนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่อาจารย์อยู่ที่นิ้วอาจารย์
อ่านะครับ เราจะใช้ตัวล็อกลูกสูบเนี่ยนะครับเป็นแบบหัวแหลมๆแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับของ Super Cub เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เป็นอ่าตัวล็อก เป็นหกเหลี่ยมเบอร์แปด นะแต่เนื่องจากว่าคือของครูไม่มีตัวเป็นเบอร์แปดโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปเนี่ยคือครูขออนุญาตประยุกต์ใช้เป็นตัวหัวแหลมอย่างนี้ต่อไปก่อนนี่นะครับ โอเคนะโดยที่ลูกสูบโช้คเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคือตัวลูกสูบโช้ค ไอ้ขาวๆเนี่ยไฟเบอร์หรือพลาสติกนี่คือแหวนลูกสูบโช้ค แล้วนี่ก็คือสปริงลูกสูบโช้คอันนี้ผ่านการล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ อ่า ครูก็เอาเครื่องมือปักไว้กับพื้นที่มันเป็นร่องแตก ลักษณะอย่างนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับคือครูก็จะเอาตัวแกนโช้คอันใหม่อันนี้คือของเทียบอะไหล่เทียมนะครับไม่ใช่ของแท้จะขายมาเป็นคู่ อ่ะครูก็สวมลงไป นิดนึงนะครับอ่า อ่านี่นะครับสวมลงไปลักษณะอย่างนี้นะครับจากนั้นครูก็จะเอาตัวกระบอกโช้คที่เปลี่ยนซีลโช้คยางกันฝุ่นโช้คทำความสะอาดประกอบเรียบร้อยอย่างนี้แล้วมาทำการสวมลงไป อ่ะนะครับพอสวมลงไปเสร็จเราก็จะทำการใส่น็อตยึด อย่างที่ครูเคยบอกว่าถ้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยนะครับเขาจะใช้น้ำยาล็อกเกลียวหรือน้ำยากันเกลียวคลาย แต่เดี๋ยวครูจะประยุกต์ใช้เป็นปะเก็นเหลวนะฮะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากาว อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอสักครู่เพื่อจะทาปะเก็นเหลวหรือกาวนะครับ อ่ะมารับชมมันต่อนะครับตอนนี้คือครูทาปะเก็นเหลวหรือกาวที่น็อตแล้วนะครับมีแหวนทองแดงด้วยนะครับครูทำการใส่ แล้วก็ใช้นะหกเหลี่ยมอันนี้คือครูใช้ลูกบล็อกเดือยโผล่นะครับขัน อ่าจากนั้นนะครับ ก็จะทำการขันให้แน่น ถ้าถ้าเราไม่มีลูกบล็อกเดือยโผล่คือเราต้องใช้ประแจ L เอานะครับอ่ะครูทำการขันให้แน่นทีนี้เวลาขันเห็นไหมครับมันจะหมุนตามนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนช่วยก็เอาเพลาล้อมาขัดนะครับอ้าวสมมตินะ เพลาล้อมาใส่เพราะว่าอันนี้รูยึด อ่าเพลาล้อมันอยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่กึ่งกลางถ้ามันอยู่กึ่งกลางก็ใช้ อ่าประแจเลื่อนมาจับมาล็อก เนี่ยนะประมาณอย่างนี้นะเนี่ยนะแล้วเราก็จัดการขันให้แน่น เนี่ยนะครับขันให้แน่นโอเคนะเข้าใจนะครับการประกอบจะมีอยู่ประมาณนี้ประเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำมันโช้คแล้วก็ไล่ลมนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับคือครูก็ประกอบกระบอกโช้คสองข้างเข้าไปเรียบร้อยนะครับอ่าเปลี่ยนกระบอกข้างซ้ายใหม่นะครับส่วนแกนเนี่ยคือเปลี่ยนทั้งคู่เป็นของเทียบ ทีนี้หลังจากประกอบเสร็จก่อนจะไปขั้นตอนอื่นก็คือต้องมาตรวจสอบก่อนว่า มีความผิดปกติไหมสองข้างเหมือนกันไหมนะครับคือครูกดลงนะครับอ่าตอนนี้สองข้างลงสุดเท่ากัน โอเคนะเดี๋ยวครูดึงข้างซ้ายขึ้นสุด ดึงข้างขวาขึ้นสุด เท่ากัน นะอ่าโอเคนะทีนี้แรงที่ใช้ในการกดเดี๋ยวครูกดข้างขวาขวามือครูนะครับอ่าลงกดข้างซ้าย อ่าลงเท่ากันแรงที่ใช้ในการกดคือเกิดจากคนคนเดียวกันแรงกดเท่ากันใกล้เคียงกัน ลงต่ำสุดเท่ากันขึ้นสูงสุดเท่ากันก็แสดงว่ากระบอกแกนตรงนี้ผ่าน นะเดี๋ยวครูให้ดูอีกทีนะครับครูดึงซ้ายมือครูขึ้น ดึงขวามือครูขึ้น ขึ้นเท่ากัน กดขวามือครูลง กดซ้ายมือครู ลงชัดเจนนะครับปกติผ่านนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเติมน้ำมันโช้คแล้วก็ไล่ลมแล้วก็ปิดฝา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเพื่อไปเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับสักครู่หนึ่ง นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้ครูก็จะทำการ เติมน้ำมันโช้คทีนี้สมมุติว่า เวลาเราไปทำเองเนี่ยส่วนใหญ่คือเราไม่รู้หรอกสเปคน้ำมันโช้คมันเท่าไหร่อ่ะครูก็แนะนำให้แต่หลายๆท่านที่ดูคลิปครูมาก็คือคงจะทราบแล้วนะครับแต่เรามาดูทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครูจะเอาสปริงโช้คใส่ลงไปก่อนนะครับทีนี้เวลาใส่ก็ใส่ให้ถูกตามที่โรงงานเขาประกอบมานะครับคันนี้คือตอนรื้อมาเนี่ยด้านถี่จะอยู่ข้างล่างอ่ะครูก็ใส่ นะครับใส่ลงไป หลังจากใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราจะทำการเติมน้ำมันโช้คลงไปจนกระทั่งน้ำมันโช้คเนี่ย เสมอกับปากแกนโช้คนะโดยแกนโช้คอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพื่อให้ง่ายสะดวกนะครับครั้งแรกจะเสียเวลาครั้งที่สองจะเร็วคือครูจะตวงน้ำมันโช้คเนี่ยใส่ขวดยาไว้ขวดละเจ็ดสิบซีซี เดี๋ยวจะได้รู้ว่าแต่ละข้างมันใช้เท่าไหร่ นะครับ ย้ำนะกระบอกแรกมันจะช้านะครับแต่เราทำได้เราก็จดบันทึกเอาไว้ ครูขออนุญาตเติมน้ำมันนะครับ ระวังหกนะครับใจเย็นๆขั้นตอนนี้นะ เติมน้ำมันโช้คลงไปจนกระทั่งเสมอกับ ปากแกนโช้ค มาแล้วนะครับน้ำมันโช้ค
ยกขึ้นหน่อย สะท้อน
อ่านะครับ อ่านี่นะครับ
โอ้โห
ที่ที่เจ็ดสิบซีซีตอนนี้จะเหลือก้นอยู่หน่อยหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะทำการไล่ลมนะครับ ก็ ให้ดึงแกนโช้คขึ้นช้าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตทำสิบเที่ยว อ่าครั้งที่หนึ่ง กดลงช้าๆอย่าให้หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าพอสิบทีละครูกดลงไปให้สุดปรากฏว่าน้ำมันโช้คมันยุบลงไปนะครับมันยุบลงไปมันไม่เสมอปากนะครับ เราก็เอาน้ำมันโช้คที่เหลือเนี่ยนะครับมาเติมลงไปก่อน อ่าเติมลงไป อ่าอย่าให้หกนะครับอย่าให้หก อ่า หมดละ ทีนี้ครูเติมไปจนหมดขวดแล้วนะครับมันก็ยังไม่ไม่เสมอนะครับยังไม่เสมอ อ่า เนื่องจากว่าคือครูก็มีเตรียมไว้อีกขวดหนึ่งนะครับซึ่งขวดเนี้ย ก็ปริมาณคือเจ็ดสิบซีซีเหมือนกันอ่าเดี๋ยวครูจะเอามาใส่นะครับ ให้มันเสมอ ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าให้หกเสียเวลานะครับ อ่าโอเคนะเสมอปากกระบอกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวครูค่อยมาดูว่าอันเนี้ยหายไปกี่ซีซีนะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวครูขออีก สิบเที่ยว นะครับอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะครับน้ำมันโช้คอยู่เสมอปากกระบอกไม่ยุบไปกว่านี้แล้วนะครับอ่าครูก็จะปิดฝาละ ก็ดึงขึ้นไปให้สุดนะครับแล้วก็เอาฝาปิด นะครับตรวจสอบด้วยนะว่าโอลิงเนี่ยมันฉีกขาดหรือเปล่านะครับก็มาทำการปิด อย่าให้หกนะครับหกแล้วที่เราทำไปมันเสียเวลาต้องมานั่งค้นหาอะไรใหม่นะครับ ตอนนี้ดอกธูปเหลือสีเยอะนะครับมันแตกมาครับปิวเต็มเลยอ่ะครูขันไว้คร่าวๆก่อนนะครับข้างนี้เสร็จเรียบร้อยครูลองเทสให้ท่านชมนะครับ นี่นะครับอ่า ทีนี้เรากลับไปดูต่อว่า ทีแรกเลยนะครับเจ็ดสิบซีซี ไม่เต็มแล้วครูเอาอีกขวดหนึ่งมาครูขออนุญาตไปดูอีกขวดหนึ่งคร่าวๆก่อนนะ ปรากฏว่าขวดเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณสัก หกสิบห้าซีซี นะฮะประมาณนะหกสิบห้าซีซีก็เท่ากับว่ามันใช้น้ำมันโช้คไปข้างละ เจ็ดสิบห้าซีซีเพราะนั้นเดี๋ยวขวดเนี่ยคือครูก็ตวงให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีแล้วก็ใส่แล้วก็ไล่ลมก็จะจบง่ายขึ้น นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการประกอบโช้ค Honda Super Cub ส่วนคันนี้เขาโหลดมานะครับเขาไม่ได้ตัดแกนเขาโหลดเพราะนั้นเดี๋ยวครูเปลี่ยนบังโคลนให้เขาใหม่เนี่ยก็จะต้องไปเจาะรูที่บังโคลนเพื่อให้แกนโช้คมันโผล่พ้น บังโคลนขึ้นไปนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ